ในครั้งก่อนแอดได้พูดถึงอาหารที่ควรรับประทานและหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันโรคมะเร็งกันแบบรวมๆไปแล้ว ครั้งนี้แอดเลยอยากมาพูดถึงอาหารที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งแต่ละชนิดกันบ้างค่ะ เพราะปัจจัยอย่างหนึ่งของการเกิดมะเร็งคือกรรมพันธุ์ ตัวอย่างเช่น มีการศึกษาที่พบว่ากว่า 80% ของผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่ที่มีประวัติครอบครัวป่วยเป็นโรคเดียวกันนั้นมียีนในร่างกายที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นผลจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เพราะฉะนั้นหากใครมีคนในครอบครัว เช่น แม่หรือยายป่วยเป็นมะเร็งเต้านมแล้ว เรายิ่งต้องระวังอาหารที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอาหารที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งแต่ละชนิดจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่มะเร็งเต้านมที่เพิ่งกล่าวกันไปนี่แหละ มีการศึกษาพบว่าคนที่รับประทานผักผลไม้ เนื้อไก่ เนื้อปลา และพวก dairy product อย่างนม หรือชีสไขมันต่ำในปริมาณมาก ดูจะมีแนวโน้มในการเกิดมะเร็งเต้านมได้ต่ำ ในขณะที่การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเหล้าเบียร์ดูจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมค่ะ ต่อมาคือมะเร็งที่ผู้หญิงหลายๆคนกลัว อย่างมะเร็งบริเวณมดลูก แม้จะไม่ได้เจาะจงอาหารใดเป็นพิเศษ แต่มีงานวิจัยพบว่าคนที่อ้วนหรือมีพุงจะมีโอกาสเป็นมะเร็งชนิดนี้ได้มากกว่าคนทั่วไป อาจเป็นเพราะร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมาผิดปกติ เพราะงั้นทางเลี่ยงที่ดีที่สุดคือการพยายามรักษารูปร่างให้อยู่ในเกณฑ์สมส่วน ผ่านการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มาต่อกันที่มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งชนิดนี้ค่อนข้างเสี่ยงในคนที่อ้วนลงพุงค่ะ เพราะงั้นต้องดูแลตัวเองอย่าให้น้ำหนักเกินจนอ้วน สำหรับอาหารที่เกี่ยวข้องนั้น ต้องระวังอาหารจำพวกอาหารสำเร็จรูป หรืออาหารแปรรูปอย่างไส้กรอก กุนเชียง เพราะอาหารเหล่านี้ผ่านการใช้ไนเตรตเพื่อถนอมอาหาร ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่อยู่ นอกจากนั้นอาหารไขมันสูง หรือพวกเนื้อไม่เกรียม ก็ถูกพบว่าอาจมีผลด้วยเหมือนกัน ส่วนวิธีการป้องกันนั้น ให้รับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูง อย่างธัญพืช ข้าวซ้อมมือ รวมถึงอาหารที่เป็นแหล่งของแคลเซียมและวิตามินดี จะช่วยลดความเสี่ยงได้ค่ะ มะเร็งปอด ชื่อนี้พูดไป ใครๆ ก็คงจะนึกถึงกันแต่บุหรี่ ว่าเป็นสาเหตุหลักใช่ไหมล่ะคะ แต่เคยมีการศึกษาพบว่า คนที่รับประทานผักผลไม้มากๆ มากกว่า 5 ถ้วยต่อวัน จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้ น้อยกว่าคนที่ไม่ค่อยได้ทานผักผลไม้ค่ะ มะเร็งอีกชนิดที่เกี่ยวข้องกับอาหารเลย คือมะเร็งระบบทางเดินอาหารค่ะ มีการศึกษาพบว่าคนอ้วนมักเกิดกรดไหลย้อนได้ง่าย ซึ่งกรดเหล่านี้จะทำลายอวัยวะ และเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งหลอดอาหารได้ เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองไม่ให้อ้วน จึงเป็นวิธีการลดความเสี่ยงทางหนึ่งค่ะ ส่วนอาหารที่เกี่ยวข้องนั้น ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มจัด เพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร รวมถึงอาหารและเครื่องดื่มร้อนๆนั้น ก็สามารถทำลายเซลล์บริเวณช่องปาก คอ และหลอดอาหารได้ ซึ่งก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเจริญเติบโตที่ผิดปกติของเซลล์ และเกิดมะเร็งบริเวณนั้นได้เช่นกัน ลืมพูดถึงมะเร็งอีกชนิดที่คุณผู้หญิงกลัวไปได้ยังไงนะ นั่นก็คือมะเร็งรังไข่ค่ะ อันนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันว่าการดื่มน้ำเต้าหู้ หรือกินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนั้น สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งรังไข่ได้ เช่นเดียวกันกับการดื่มชา แต่ตรงนี้ขอโน้ตไว้เลยนะคะว่า ยังไม่สามารถพูดได้เต็มปาก เพราะยังมีงานทดลองที่ตีกันอยู่ว่าตกลงมันได้ผลหรือไม่ได้ผลกันแน่ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ขอเว้นว่างไว้ รอให้มีหลักฐานมากพอซะก่อน ส่วนตอนนี้ขอให้ทุกคนยึดหลักการรับประทานอาหารอย่างสมดุลไปก่อนนะคะ เพราะการทานอะไรมากไป หรือน้อยไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นล่ะค่ะ ใกล้จะจบแล้วมาถึงมะเร็งของคุณผู้ชายกันบ้าง นั่นก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ เราน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้าง ว่าการรับประทานมะเขือเทศมากๆนั้น ช่วยลดความเสี่ยงได้ เนื่องจากมีสารที่ชื่อไลโคปีน มีเคล็ดลับเล็กๆ คือหากนำมะเขือเทศไปผ่านความร้อน เช่น ทำน้ำมะเขือเทศต้ม หรือซุป และรับประทานร่วมกับอาหารที่มีไขมัน จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารชนิดนี้มากขึ้นค่ะ แต่ไม่เพียงแค่นั้น การรับประทานพืชตระกูลถั่ว รวมถึงผักดอกอย่างบรอกโคลี หรือดอกกระหล่ำเอง ก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้เหมือนกัน แต่ตัวที่อาจเพิ่มความเสี่ยงได้ คืออาหารแคลเซียมสูงค่ะ โดยเฉพาะใครที่ทานเป็นอาหารเสริมอยู่ อาจต้องลองปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาดูนะคะ สุดท้ายแล้วขอปิดที่มะเร็งตับอ่อนค่ะ มะเร็งชนิดนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันนัก แต่ก็ควรระวังไม่แพ้มะเร็งชนิดอื่น โดยมีการศึกษาพบว่าการมีพุงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับอ่อนได้ โดยเฉพาะในเพศหญิง ส่วนอาหารบางชนิดก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงได้เช่นกัน ที่แนะนำให้หลีกเลี่ยงคือเนื้อสัตว์แปรรูป เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และอาหารปิ้งย่าง หรืออาหารที่ทอดจนไหม้เกรียมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อาจจะดูเยอะไปหน่อย แต่หากจับใจความเราจะพบ keyword เช่นคำว่าอ้วน และผักผลไม้โผล่ขึ้นมาอยู่บ่อยๆ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนโฟกัสกัน อาจจะมีรายชื่ออาหารชนิดอื่นโผล่เข้ามา แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยังไม่สามารถฟันธงได้ชัดเจนว่าอาหารชนิดไหนส่งผลกับมะเร็งยังไงกันแน่ สามารถบอกได้แค่ความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องถึงกับเถนตรงเป๊ะทุกระเบียบ ฉันจะกินแต่อันนี้ ฉันจะไม่แตะอันนู้น แค่นำมาใช้เป็นแนวทาง แล้วปรับให้ตรงกับชีวิตประจำวันของเราก็พอค่ะ